เดี๋ยวรอบหน้าสมศรีจะทำเอ่อแป้งพิซซ่าหน้าน้ำปูนะเจ้า รอบนี้ขอทำแอปปลาซิว หน้าขนมปังก่อน <laughs> แอปปลาซิวเจ้า ใส่ตะไคร้ใส่พริก อันนี้พริกที่ตำแล้วก็ใส่พริกเป็นเม็ดลงไปตัว ใส่รสดี ใส่ชูรสแล้วแต่ความชอบนะคะ ใส่ปลาร้าหนึ่งช้อน ใส่ขมิ้นผงเจ้า เพราะว่าเราไม่มีขมิ้นสดนะ ใส่น้ำลงไปสองช้อน คนให้มันเข้ากัน ปลาซิวแอปปลาซิว นี่เจ้า ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะ หอมฉุยเลย เสร็จแล้ว อันนี้เราจะมาทำหน้าพิซซ่ากันเนาะ ทดลองค่ะ ลองดู <laughs> เพราะมันจะล่ำลำเนาะ วันนี้มีน้ำปูเอ้ย มีหน่อไม้เดี๋ยวเจ้า เดี๋ยวทำเดี๋ยวไปซื้อหน่อไม้ก่อนเนอะ เดี๋ยวจะมาทำหน้าน้ำปูให้ดู สมศรีจะใส่แบบพิซซ่าแบบใส่ซอสหนึ่งหนึ่งอันนะคะ ใส่มายองเนสอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งจะไม่ใส่ อีกอันหนึ่งจะใส่แบบเรียวๆเลยเนาะ จะลองจิ้มเพราะว่ามันจะเป็นจะได้เนาะ ขนมปังมันก็เหมือนข้าวนั่นแหละ สมศรีว่า ในตู้เย็นมันมีอย่างแล้ว สมศรีมีเวลาไปซื้อ เดี๋ยววันนี้แดดออกเราจะไปซื้อของกินนะคะ อันนี้เราจะใส่ปลาซิวลงไปเจ้า อีกอันหนึ่งเราจะไม่ใส่ซอสนะ อีกอันหนึ่งเราจะใส่ชีส อีกอันหนึ่งเราจะไม่ใส่นะคะ ปรุงแต่งไปเลยเจ้า แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน สมศรีอยากลองดูเฉยๆ <laughs> จริงๆแล้วจ๋ามากินกับข้าวนั่นแหละ เออ ก็เลยเออไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองดูเจ้า ใส่ซอสลงไป อืม ใส่น้ำแกงลงไปอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งไม่ได้ใส่น้ำแกงนะ ใส่แต่ปลา ใส่ชีสหนึ่งอัน อีกอันหนึ่งก็จะไม่ใส่ชีสเจ้า เอาไปอบเลย เอาแล้วเราจะเอาไปเข้าตู้อบ นี่เจ้า ไฟสองร้อยองศานะเจ้า ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที
ไฟสองร้อยองศาเจ้า ประมาณหกนาที
หกนาทีผ่านไปไวมันโกหก ถ้าใครชอบกรอบกะ สามารถอบเพิ่มได้นะเจ้า อันนี้เจ้าเสร็จละ เดี๋ยวเรามาลองกัน ด่าได้นะ แต่อย่าแรง <laughs> เดี๋ยวมาลองชิมดูนะว่ามันจะลำหรือไม่ลำ อย่าด่าเรานะ <laughs> ทดลองก่อนเนาะ น้ำปูยังไม่ยังไม่มีหน่อไม้ เดี๋ยวถ้ามีหน่อไม้เดี๋ยวจะทำให้เจ้า อันนี้มาลองชีสก่อนนะคะ มันก็โอเคนะ ได้อยู่ได้อยู่ มันต้องใจความหวานนิดนึง เพราะว่าสมศรีสมศรีไม่ได้ใส่ อันนี้นะปลาซิว อันนี้ไม่ใส่อะไรเลยปลาซิวล้วนๆขนมปังมันก็เหมือนข้าวอะเนาะอืม สมศรีก็ว่ามันก็โอเคนะ โอเค ส่วนหน้าน้ำปู จะไปซื้อนอกันเลยวันนี้แดดออก วันนี้ไม่มีลม เดี๋ยวปั่นจักรยานไปซื้อหน่อไม้ก่อน <laughs> ยังไม่มีหน่อไม้ มาอยู่เจ้า แอปปลาซิว ได้อยู่ได้อยู่ ขนมปังมันก็เหมือนข้าวนั่นแหละ อืม อืม มา แต่มันไม่อิ่มเหมือนข้าว หน้าน้ำปูเดี๋ยวไปซื้อหน่อไม้ถ้าไม่มีหน่อไม้มันก็จะเปิงเนาะ เดี๋ยวไปซื้อหน่อไม้กันจ้ะ อันนี้กินได้ แต่อันนี้สมศรีใส่ชีสไปมันต้องกินแบบหวานหน่อยหนึ่ง